วันนี้ค่ะ Club Friday นะคะ ตอนนี้เห็นภาพพร้อมกันทาง Green Channel แล้วนะคะ สวัสดีทั่วประเทศด้วยนะคะ ชื่อตอนคือเธอมีใจหรือฉันคิดไปเอง Club Friday เกิดขึ้นมาถึงวันนี้เจ็ดปีแล้วอะค่ะ จากรายการที่เราพูดคุยกันเรื่องความรักเฉยๆ วันหนึ่งมันกลายมาเป็นหนังสือ จนวันหนึ่งหนังเรื่องกวนมึนโฮ เริ่มจะมีช่วงบางช่วงในหนังเป็นการพูดถึงพี่อ้อยพี่ฉอด ตั้งแต่วันนั้นก็ทำให้หลายๆคนเริ่มรู้จักช่วงเวลาพิเศษนี้มากขึ้นเรื่อยๆ
เคยมีคนหนึ่งอะครับเขาบอกผมว่า เวลามีปัญหาอะไรอะให้โทรมาที่เนี่ย เขาบอกว่าพี่อ้อยพี่ฉอดช่วยได้อะ
ก็ไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะ พี่อ้อยพี่ฉอดก็ทำหน้าที่แค่รับฟังเท่านั้นเอง
ล่าสุดจาก Club Friday ก็กลายมาเป็นเพลง เป็นอัลบั้มเพลง และจะไปกันใหญ่เป็นคอนเสิร์ตแล้วค่ะ
ทุกสิ่งอย่างเริ่มต้นมาจากเรื่องจริงชีวิตจริงที่ยิ่งกว่านิยายนั่นความเป็นชีวิตจริงของ Club Friday จากการที่เราได้ทำอัลบั้มเพลงด้วย แล้วก็ลิงก์มาจนกระทั่งถึงความเป็นเพลงที่อยู่ในชีวิตจริงของแต่ละคนด้วย มันก็เป็นที่มาของแรงบันดาลใจที่ทำให้คิดว่า Green Concert หมายเลข สิบห้า ครั้งนี้ น่าจะนำเอาความเป็น Club Friday Based on True Story เนี่ยมาขึ้นเวทีคอนเสิร์ตกัน
อีกระเป๋าแค่เนี้ยแทนให้ลี่ได้ไหมอีของพวกนี้แค่เนี้ยให้ลี่ได้ไหมแทนกล้าพูดไหมล่ะ ว่าแทนสามารถให้อนาคตที่ดีกับลี่ได้อะกล้าพูดไหมล่ะ
เมื่อรักแท้ต้องมาพ่ายแพ้ซึ่งความต้องการ ที่ไม่สิ้นสุด ของเธอ
ถ้าเกิดได้นำเอาเพลงเหล่านั้นขึ้นมาร้องกันบนเวทีและเป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกที่เราบอกว่ามันเป็น based on true story ในรูปแบบของการนำเสนอต่างๆเนี่ยมันก็คงจะเป็นอะไรที่น่าประทับใจ